ผักอีตู่ นี่พริก ใส่หอมหัวแดง โขลกเข้าด้วยกัน แล้วก็ตะไคร้ หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองเนี่ยจะมาแช่น้ำก่อน หน่อใม้ส้มเนี่ยแช่น้ำแล้วก็คั้นเอามาลง แล้วก็ปลาที่ได้นะครับ มันจะสดๆ อย่างนี้ครับ มีไข่ด้วยครับ สดครับ นี่ก็เป็นปลากดนะครับ โอ้ มันใหญ่มาก ใหญ่มาก มันใหญ่มากครับ มันใหญ่มาก กดนะครับเนี่ย ร้อนๆ ใครอยากมั่งเนี่ยเอ้ย ใครอยากบ่ ดูสิ อาหารตรงนี้ ชะโอน ชะโอนนะครับ โอ้ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามใจชอบครับ แล้วแต่จะใส่พริก เวลาสิปรุงกะผักอีตู่โปะใส่แหละพี่น้อง เมนูนี้สดๆ นะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ